สวัสดีครับ อยู่กับช่องถูไถ ไบเกอร์นะครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ปตท.วังน้อยนะครับ วันนี้เรามากับพี่นุกนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนนะครับ ไปพักผ่อนนะครับ มันมีสถานที่ที่หนึ่งก็คือชื่อภูธาราแคมปิ้งนะครับ อยู่ที่สระบุรี ใกล้ๆน้ำตกตายายที่เคยไปนะครับ พอดีมีธุระแถวนั้นด้วยก็เลยจะแวะไปนะครับไหนๆก็มาแล้วก็เลยเอาชุดมาเล่นน้ำด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงนิดๆแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปกันนะฮะมากับกล่องใหม่ด้วยฮะ
เราใช้เส้นทางเดิมนะครับ ก็คือลำลูกกาธัญญานะครับ ไปออกวังน้อยเลยนะครับ ก็เป็น เส้นคลองเจ็ดนะฮะ เมื่อกี้ที่ขับมานะตอนช่วงรถติดๆเนี่ยผมว่าหลายคนต้องมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องกล่องแน่นอนนะฮะว่ามันใหญ่ขึ้นเยอะไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็คลิปที่แล้วนะครับได้รีวิวไปคร่าวๆแล้วนะครับซึ่งจากที่เราได้ขับมาเมื่อกี้นะครับความกว้างอ่ะเท่ากับ48เลยนะไม่ได้ต่างกันมากเลยแล้วก็เนี่ยเวลาขับนะครับ คือมันพอดีกับช่วงแขนเราเนี่ยแต่มันจะได้ท้ายยาวแล้วก็ ยกสูงขึ้นขับในเมืองไม่มีปัญหานะไม่ติดแน่นอนแล้วก็ไม่เลยกระจกนะดูกระจกง่ายกว่า48อีกนะเพราะ48มันจะอวบๆบวมๆนิดนึงนะมันจะบังกระจกนิดนึงอ่ะ48สวยทุกคนสวยดูดิ มีนกบินด้วย เราเดินทางมาถึงวังน้อยที่อยุธยาแล้วนะฮะ ออกไปที่เดียวก็สระบุรีแล้ว เดี๋ยวแวะรับพี่แป๊บนึงนะฮะ ครับเดินทางทุกคนตอนนี้ค่าเฉลี่ยรถผมก็ 34.9 35 โลลิตรเดี๋ยววันนี้เราจะขับแบบประหยัดนะฮะเพราะเราไม่ได้ไปไกลไม่ได้ขับเร็ว นะครับหลายๆท่านก็ดูคลิปเรามานะฮะก็มันจะมีร้านไก่แดงนะนี่อยู่ตรงปั๊มปตทเนี่ยครับเลยหินกองมานะฮะ อร่อยมากอร่อยมากนี่อยู่ข้างปตทเลย นี่ที่ซื้อประจำนะฮะมีหมูพวงไก่ย่างตูดไก่โอ้แซ่บบอกเลยใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาอุดหนุนได้นะจ๊ะ ครับตรงนี้ก็เป็นช่วงขึ้นเขาอะไรกลางดงป่ะตรงนี้ น่าจะใช่นะฮะมีโรงโม่ปูนอยู่ทางซ้ายนะครับ ตอนนี้เราขับกันแค่90 100นะฮะ ตอนนี้เขียวหมดแล้วนะ ไม่ค่อยแห้งแล้งละ แต่ฝนไม่ตกอ่ะ อ๋อ นี่ครับเลี้ยวซ้ายมาทางนี้นะเส้น2224มาทางเดียวกับน้ำตกเจ็ดเสาน้อยนะเข้าทางเดียวกันเลยทางนี้ไปเขื่อนได้เขื่อนป่าสักอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กก็ไปได้ สำหรับใครที่ขับรถเล็กๆมานะครับกลัวว่าจะไม่มีน้ำมันนะครับนี่นะครับทางเข้าก็มีปตท.นะครับเติมให้เต็มเลยนะ นี่ทุกคนบรรยากาศข้างทางชิลมากเลยก็มีร้านขายของนะเรื่อยๆไก่ยงไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ย นี่เขาก็ไปตั้งแคมป์กันนะเนี่ย อ๋อตรงนี้คือน้ำตกดงพญาเย็นนะครับทางขวามือค่ายชัยปิติ แล้วก็จะมีน้ำตกตายายตรงนี้แต่เดี๋ยวเราไปภูธาราแคมปิ้งนะครับ ทางเข้าอยู่ไหนวะ นี่ครับภูธารา เปิดให้บริการนี่ฮะก็จะมีศาลแล้วก็ทางเข้าเป็นอย่างนี้นะ อาจจะดูหลอนๆนิดนึงนะแต่เข้าไปน่าจะสวยอยู่ ทางไหนวะเนี่ย น่าจะทางนี้อ๋อถึงแล้วนี่ตรงนี้แหละ อ๋อใช่ใช่โอ้คนมาแคมป์เยอะนะเนี่ย อ๋อคือตรงนี้มันกางเต็นท์ได้ไง อะไรนะพี่
เอาจ่ายเงินตรงนี้เลยพี่แล้วเราก็ขี่เข้าไปคนละ20ค่ารถ30ครับ50 บาทพี่
50 บาทโอเคโอเค
แล้วตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาอยู่ที่ภูธารานะฮะสวยมากบรรยากาศคือถ้าทุกคนชอบบรรยากาศนะครับก็จะเป็น feel น้ำตกนะ แล้วก็มีเรือคายักเรืออะไรอะให้พายด้วยตรงนี้เล่นน้ำได้นะลึกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> แต่เราเอาตีนกบหรือเอาฟินมานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะว่ายเล่นนะฮะอยากว่ายน้ำไม่ได้เล่นน้ำนานแล้วทุกคนดูดิแล้วก็ตรงเนี้ยค่อนข้างสวยนะมันเป็นแอ่งตรงนี้นะครับลงมาจากน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอีกทีหนึ่งนะฮะด้านข้างนู้นครับเป็นค่ายชัยปิตินะครับก็สามารถกางเต็นท์ได้ตอนนี้เปิดบริการอยู่นะครับทุกคนที่มานะครับอยากให้ขยันล้างมือหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็สวมแมสนะครับป้องกันตัวเองด้วยแล้วก็ save คนอื่นด้วยนะครับนี่ตรงนี้ทุกคนมีที่ให้โดดน้ำด้วยนะแต่ตอนนี้เราต้องกินข้าวก่อนซึ่งค่าใช้จ่ายนะครับค่าเข้าคนละ20แล้วก็ค่ารถ30 บาทนะครับเป็น50 บาทนะต่อคนต่อคันอันนี้ในกรณีแบบผมนะคือมานั่งแต่ว่าไม่ได้กางเต็นท์นะครับซึ่งถ้ากางเต็นท์ก็มีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะพี่นุ๊กเมื่อกี้พี่นุ๊กดูเต็นท์ให้เช่านี่กี่บาทนะครับ
เต็นท์ของเขาเหรอครับ
ใช่
500ครับ
เต็นท์ของเขา500
500 2 คนพร้อมไฟพร้อมเครื่องนอนพร้อมอาหารเช้าครับ
ก็คือมีเครื่องนอนใช้ไฟเขาได้แล้วก็อาหารเช้าด้วยเนาะแล้วก็มีหมูกระทะใช่ไหมพี่
ใช่ครับหมูกระทะ 399กับ5
หมูกระทะ หมูกระทะมี399แล้วก็599นะครับเอามานั่งกินอย่างนี้ได้นะกลางคืนเขาก็จะมีไฟทั่วนะเห็นเขาบอก เขาเปิดไฟสว่างมากกลางคืน <laughs> เห็นมีคนรีวิวแล้วบอกน้าปิดให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย <laughs> นอนไม่หลับคือได้ยินเสียงน้ำตกส่วนถ้าเอาเต็นท์มาเองผมไม่แน่ใจนะ200ใช่ไหมพี่
200ครับ
อ๋อ200ต่อเต็นท์นะครับถ้าเอาเต็นท์มาเองคือกางตรงไหนก็ได้เลยริมน้ำได้หมดเลยฝั่งนู้นไม่ใช่นะครับฝั่งนู้นเป็นของค่ายจะบอกว่าร่มรื่นนะครับทั้งวันเลยนะเนี่ยนั่งชิลๆได้ทั้งวันเลยเดี๋ยวไปสั่งอาหารนะครับแล้วก็จะมานั่งทานตรงนี้แล้วก็จะเล่นน้ำนะครับสักเที่ยงค่อยออกนะเดี๋ยวเราเดินดูร้านอาหารนะครับคือมีอาหารตามสั่งมีอาหารขายนะครับที่นี่ก็มีห้องน้ำ2จุดเนาะซ้ายขวาผมก็ไม่แน่ใจตรงไหน อันนี้มีขายอะไรบ้างครับ
มีอาหารตามสั่ง
อ๋อตามสั่ง
เปิดเลยค่ะ
ตามสั่งข้าวเหนียวส้มตำ สั่งอาหารเรียบร้อยมีน้ำแข็งมีโค้กนะครับนี่ครับก็สั่งข้าวมาเป็นกะเพราคอหมูย่างแล้วก็กะเพราหมูสับนะ มีโค้กนะฮะถังน้ำแข็งนะ <laughs> ต้องมาดัดแปลงใช้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอทานข้าวแป๊บนึง เอาละทุกคนตอนนี้ได้เวลาลงน้ำแล้วนะฮะกินข้าวอิ่มๆ เปลี่ยนชุดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวลงน้ำกัน มันแปลกวอทุกคนเจ้าฟินมาเล่นน้ำตก น้ำเย็นเย็นแบบสบายนะไม่ได้เย็นหนาวอะ ปกติเขาใช้ในทะเลนะเว้ยอันนี้ซื้อที่ดีแคทลอนนะครับเท่าไหร่300กว่าบาทแต่ว่าถ้าใช้งานจริงถ้าลงทะเลนะต้องซื้อยาวนี้มันจะมีรุ่น650อะ ยาวกว่านี้แล้วก็มันจะใช้แรงน้อยกว่านี้นะครับ ใช่ครับ ใช่ อ๋อ ครับ ไงพี่เหนื่อยปะ
มันลึก
คือตรงนี้ครับทุกคนมันสามารถกางเต็นท์ได้เยอะมากนะน่าหลายหลังเลยนู่นตรงเข้าไปอีกก็ได้นะครับ อันนี้เราจะอยู่โซนนี้โซนด้านหน้าหน่อยนะอันนี้โซนกลางๆนะใต้นี้กางได้หมดเลยนะครับแล้วก็นู่นข้างหน้านะครับตรงทางเข้าก็กางได้อีกนะครับที่จอดรถนี่มีเยอะเหมือนกันนะครับด้านบนตรงนี้ก็กางได้นะ ส่วนข้างหลังก็เป็นที่จอดรถ ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดนะครับที่นี่เดี๋ยวทีนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะฮะพี่นุกยังไม่เคยไปอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กใช่ไหมพี่โอเคเดี๋ยวขากลับผมจะพาทุกคนไปอ้อมอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กแล้วก็วนเข้าตรงแก่งคอยนะครับแล้วก็แยกย้ายกันโอเคไปครับ
มีห่วงยางให้เช่าด้วย นี่เต็นท์ดีแคทลอนอันนี้โคตรใหญ่เลย <laughs> ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะหลายพันอยู่อะนะครับเดี๋ยวไปอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะฮะไปขี่วนเล่น เอาแล้วทุกคนเห็นวิวเขื่อนแล้วนะฮะ แต่ก่อนตอนนั้นขึ้นมาถึงขอบนี่เลยเนี่ย แห้งลงไปเยอะเลย ตรงนั้นมีลงไปกลางเต็นท์ได้นะ
กลับมาถึงแถวๆนวะแล้วครับ ก็นี่ เติมพลังแป๊บนึงนะครับ เฉาก๊วย เดี๋ยวเราจะแยกกับพี่นุกแถวนี้นะครับ ตรงรังสิตนะฮะ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันทริปหน้านะครับพี่นุก
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับนี่ครับ